เกษียณแบบไร้หนี้ เริ่มต้นอย่างไรดี คุณอยากเกษียณอย่างไร เกษียณพร้อมดอกไม้แสดงความยินดี หรือเกษียณพร้อมกองหนี้ที่ยังค้างอยู่ เพราะความจริงที่โหดร้ายคือ คนไทยจำนวนไม่น้อย ยังมีหนี้อยู่ แม้จะเกษียณแล้ว วันนี้ผมจะพาคุณวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ถึงวันนั้น คุณได้เกษียณแบบไร้หนี้จริง ๆ ลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะครับ วันที่คุณเกษียณ คุณตื่นขึ้นมาในบ้านที่เป็นของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีบิลผ่อนบ้าน ไม่มีงวดรถ ไม่มีจดหมายทวงหนี้จากบัตรเครดิต เงินทุกบาทที่คุณมีเป็นของคุณจริง ๆ ฟังดูสบายใจใช่ไหม แต่ความจริงคือ คนไทยจำนวนไม่น้อย เกษียณแล้วยังมีหนี้อยู่ บางคนต้องเอาเงินบำนาญไปผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือแม้แต่ใช้หนี้บัตรเครดิต ทำไมการเกษียณแบบไร้หนี้ถึงสำคัญ ความหมายของเกษียณไร้หนี้ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า เกษียณไร้หนี้หมายถึงอะไร คือการที่คุณหยุดทำงานหลักแล้ว ไม่มีภาระหนี้สินที่ต้องชำระอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้าน หนี้รถ หนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือหนี้ที่กู้ยืมจากคนรอบตัว เมื่อถึงวันเกษียณ รายได้ประจำของคุณจะเปลี่ยนรูปแบบไป จากเงินเดือนกลายเป็นเงินบำนาญ เงินออม เงินลงทุน หรือรายได้เสริมเล็กน้อย ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะน้อยกว่ารายได้ช่วงวัยทำงาน ดังนั้น ถ้ายังมีหนี้ค้างอยู่ คุณจะต้องใช้รายได้ที่ลดลงไปผ่อนหนี้แทนที่จะใช้ดูแลชีวิต ตัวอย่างภาพเปรียบเทียบง่าย ๆ ถ้าคุณมีบำนาญ สองหมื่น บาทต่อเดือน แต่ยังต้องผ่อนบ้านเดือนละ แปดพัน บาท เงินที่เหลือจริง ๆ ใช้ได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าคุณปลดหนี้ได้หมดแล้ว เงิน สองหมื่น บาท เป็นของคุณทั้งหมด
ความจริงที่หลายคนไม่รู้ สถิติหนี้คนไทย จากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือ บี โอ ที และเครดิตบูโร พบว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยเข้าสู่วัยเกษียณพร้อมกับภาระหนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนี้ครัวเรือนไทยอยู่ที่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ถือว่าสูงติดอันดับโลก มีงานวิจัยพบว่าคนไทยกว่า หนึ่งใน สาม ยังมีหนี้บ้านและหนี้บัตรเครดิต แม้เกษียณแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่เริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ โอกาสที่เราจะเป็นหนึ่งในสามคนนั้นก็สูงมาก ทำไมการเกษียณแบบไร้หนี้จึงสำคัญ หนึ่ง ลดความกดดันทางการเงิน ถ้าคุณไม่มีหนี้ คุณจะไม่ต้องกังวลว่าจะเอาเงินจากไหนมาผ่อนในแต่ละเดือน ลองคิดดูครับ วัยเกษียณคือวัยที่ควรพักผ่อน แต่หลายคนกลับต้องหางานเสริมเพราะหนี้ยังไม่หมด สอง ใช้ชีวิตได้เต็มที่ เมื่อไม่มีหนี้ เงินที่มีสามารถนำไปใช้ตามใจ เช่น ดูแลสุขภาพ ไปเที่ยวกับครอบครัว ทำกิจกรรมอาสา หรือทำสิ่งที่อยากทำมานาน สาม สุขภาพกายและใจดีขึ้น หนี้เท่ากับความเครียด ความเครียดเท่ากับโรคเรื้อรัง ความดัน เบาหวาน โรคหัวใจ การไม่มีหนี้ทำให้คุณใช้ชีวิตแบบสบายใจ ไม่ต้องกังวลทุกสิ้นเดือน สี่ อิสระในการเลือกชีวิต ถ้าคุณยังมีหนี้ คุณอาจถูกบังคับให้อยู่ในเมืองใหญ่ เพราะต้องหางานเสริม แต่ถ้าคุณไร้หนี้ คุณสามารถย้ายไปอยู่ชนบท ใช้ชีวิตแบบพอเพียงได้ ตัวอย่างเปรียบเทียบชีวิตจริง ลุงประเสริฐเกษียณไร้หนี้ อายุ หกสิบสอง ปี เกษียณจากข้าราชการ มีบำนาญ สองหมื่น บาทต่อเดือน บ้านปลอดหนี้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า เพราะรีบปิดก่อน ใช้ชีวิตเรียบง่าย มีเงินเหลือไปเที่ยวในประเทศปีละหนึ่งครั้ง ป้าสมจิต เกษียณพร้อมหนี้ อายุ หกสิบ ปี เกษียณจากเอกชน ได้เงินก้อนชดเชย แปดแสน บาท และมีเงินออมบ้าง แต่ยังผ่อนบ้านอีก แปดพัน บาทต่อเดือน เหลืออีก เจ็ด ปี เงินบำนาญไม่พอ ต้องไปขายของตลาดนัด แม้สุขภาพไม่ค่อยดี บทเรียน ความต่างของชีวิตหลังเกษียณไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครมีรายได้เยอะกว่า แต่คือใครมีหนี้หรือไม่มีหนี้ คำถามที่คุณควรถามตัวเองตอนนี้ ตอนนี้ผมหรือฉันมีหนี้ทั้งหมดกี่บาท ถ้าผ่อนตามกำหนด หนี้จะหมดตอนอายุเท่าไหร่ ผมหรือฉันอยากเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ รายได้หลังเกษียณของผมหรือฉันจะมาจากไหน ถ้าตอนนั้นยังมีหนี้อยู่ ผมหรือฉันจะไหวหรือไม่
สำรวจสถานะการเงินปัจจุบัน ทำไมต้องสำรวจสถานะการเงินก่อน ก่อนจะเริ่มต้นวางแผนเกษียณไร้หนี้ คุณต้องรู้ให้ชัดว่า ตอนนี้การเงินคุณอยู่ตรงไหน การสำรวจสถานะการเงินก็เหมือนกับการชั่งน้ำหนัก หรือวัดความดันก่อนเริ่มรักษาโรค ถ้าไม่รู้ตัวเลขจริง เราจะไม่มีทางวางแผนได้ถูกต้อง หลายคนมักคิดว่า เดี๋ยวผ่อนผ่อนไป เดี๋ยวก็หมด แต่ความจริงคือ ถ้าไม่หยุดมาดูภาพรวม เราอาจกำลังเดินไปสู่เกษียณที่เต็มไปด้วยหนี้โดยไม่รู้ตัว ขั้นตอนสำรวจการเงินอย่างละเอียด หนึ่ง ทำบัญชีหนี้ทั้งหมด หรือ Debt Inventory เริ่มจากเขียนลงไปให้หมดว่า เรามีหนี้อะไรบ้าง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเยอะหรือน้อยนัก สิ่งที่ควรบันทึกคือ ประเภทหนี้ บ้าน รถ บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หนี้เพื่อนหรือญาติ จำนวนเงินต้นคงเหลือ อัตราดอกเบี้ย ยอดผ่อนต่อเดือน ระยะเวลาที่เหลือ สอง. ตรวจสอบรายได้ปัจจุบัน รายได้ประจำ เช่น เงินเดือน บำนาญ รายได้เสริม เช่น งานพิเศษ ขายของออนไลน์ ดอกเบี้ยเงินฝาก ค่าเช่า ตรวจสอบค่าใช้จ่ายปัจจุบัน แบ่งค่าใช้จ่ายออกเป็น สาม กลุ่มหลักคือ จำเป็น เช่น ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล ต้องการ เช่น กินหรู ซื้อของออนไลน์ ท่องเที่ยว การออมหรือหนี้ เงินออม กองทุน หรือเงินที่จ่ายหนี้ เคล็ดลับการสำรวจการเงินให้แม่น อย่าเดา ใช้ตัวเลขจริง หยิบบิลบัตรเครดิต สมุดบัญชี รายการหนี้จริงมาดู ใช้แอปช่วยบันทึก เช่น Money Lover Pigipo หรือ Excel ทำให้เป็นนิสัยรายเดือน ไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวแล้วจบ
วางแผนกำจัดหนี้ก่อนเกษียณ ทำไมต้องจัดการหนี้ก่อนเกษียณ เมื่อคุณเข้าสู่วัยเกษียณ รายได้ประจำจะหายไป เหลือแค่เงินบำนาญ เงินเก็บ หรือรายได้เสริมเล็กๆ ถ้ายังมีหนี้อยู่ คุณจะต้องใช้รายได้ที่น้อยลงไปผ่อนหนี้ ทำให้เงินใช้จริงเหลือไม่พอ ที่แย่กว่านั้นคือ ถ้าคุณไม่มีงานทำแล้ว แต่ยังมีหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อ ดอกเบี้ยจะทบเพิ่มจนเกินควบคุม สรุปคือการปลดหนี้ก่อนเกษียณ เท่ากับการคืนอิสระให้ชีวิต หลักคิดสำคัญในการจัดการหนี้ จ่ายหนี้ให้เร็วที่สุด เพราะดอกเบี้ยคือศัตรูเงียบที่กัดกินอนาคต เน้นปิดหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อน เช่น บัตรเครดิต สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งเป้าหมายชัดเจน เช่น ปิดหนี้บ้านก่อนอายุ ห้าสิบแปด เพิ่มรายได้เสริมเพื่อโปะหนี้ ไม่ใช่พึ่งการลดรายจ่ายอย่างเดียว กลยุทธ์จัดการหนี้ หนึ่ง. Debt Snowball ลูกหนี้หิมะกลิ้ง เริ่มจากหนี้ก้อนเล็กสุดก่อน สอง. Debt Avalanche หนี้หิมะถล่ม เริ่มจากหนี้ดอกเบี้ยสูงสุดก่อน ประหยัดดอกเบี้ยรวมได้มากที่สุด สาม. การ refinance หนี้บ้าน refinance เพื่อลดดอกเบี้ย เช่น จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามเปอร์เซ็นต์หนี้บัตรเครดิต โอนหนี้ไปสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำกว่า สี่. เทคนิคโปะหนี้ หรือ prepayment จ่ายเพิ่มจากยอดขั้นต่ำ ทำให้เงินต้นลดเร็ว ดอกเบี้ยลดเยอะ วิธีตั้งเป้าหมายปลดหนี้ก่อนเกษียณ ระบุอายุเกษียณที่ตั้งใจไว้ เช่น หกสิบ ปี คำนวณหนี้ที่เหลือจะหมดเมื่ออายุเท่าไหร่ วางแผนเร่งปิด ถ้าเกินกว่าอายุเกษียณ ต้องหาเงินเพิ่มหรือปรับแผน
กรณีศึกษา กรณี A คุณนก อายุ สี่สิบแปด ปี หนี้บ้าน หนึ่ง ล้านบาท เหลืออีก สิบห้า ปี รายได้ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน วิธีแก้ โปะเพิ่มเดือนละ ห้าพัน บาท จะปิดได้ใน สิบ ปี อายุ ห้าสิบแปด ปี ผลลัพธ์ เกษียณตอน หกสิบ แบบปลอดหนี้ กรณี B คุณมนตรี อายุ ห้าสิบสอง ปี หนี้บัตรเครดิต หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ สี่หมื่น บาทต่อเดือน วิธีแก้ ใช้ Debt Avalanche จ่ายมากกว่ายอดขั้นต่ำ สาม เท่า ผลลัพธ์คือ ปิดหนี้ได้ใน สาม ปี แทนที่จะลากยาว สิบ ปี ข้อผิดพลาดที่พบบ่อย จ่ายแค่ขั้นต่ำ ดอกเบี้ยกินยาวนาน สร้างหนี้ใหม่ระหว่างปลด ทำให้ไม่จบสักที ไม่มีเงินฉุกเฉิน เกิดเหตุจำเป็น ต้องกู้เพิ่มอีก
ควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างมีสติ ทำไมการควบคุมค่าใช้จ่ายจึงสำคัญต่อการเกษียณไร้หนี้ ต่อให้คุณมีรายได้สูงแค่ไหน ถ้าใช้จ่ายไม่เป็นก็ไม่เหลือเงินไปปลดหนี้หรือออม การควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ใช่การงก แต่คือการเลือกใช้เงินอย่างมีคุณค่า ยิ่งช่วงก่อนเกษียณหรืออายุ สี่สิบ ถึง ห้าสิบห้า ปี เป็นช่วงทองในการเร่งปิดหนี้และออม การจัดการรายจ่ายจะช่วยเพิ่มเงินเก็บได้มหาศาล คำพูดที่ควรจำคือ คุณไม่ได้จนเพราะหาเงินน้อย แต่เพราะใช้เงินเกินตัว วิธีแบ่งค่าใช้จ่ายให้เห็นภาพ ใช้สูตรการเงินง่ายๆ เช่น ห้าสิบทับสามสิบทับยี่สิบ รู แต่ถ้าโฟกัสการปลดหนี้สามารถปรับเป็น ห้าสิบทับยี่สิบทับสามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับค่าใช้จ่ายจำเป็น หรือ needs ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับการออม หรือ savings สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับการจ่ายหนี้หรือ debt เทคนิคควบคุมค่าใช้จ่ายที่ทำได้จริง หนึ่ง ใช้กฎ สามสิบ วันก่อนซื้อของที่ไม่จำเป็น เวลาอยากซื้ออะไรที่ไม่ใช่ของจำเป็น ให้รอ สามสิบ วัน ถ้ายังอยากได้หลังจากนั้นซื้อได้ ส่วนใหญ่ความอยากจะหายไปเอง สอง แยกบัญชีค่าใช้จ่าย บัญชีรายจ่ายประจำ ค่าน้ำ ไฟ โทรศัพท์ บัญชีออม ห้ามแตะ บัญชีหนี้ไว้จ่ายโปะหนี้โดยเฉพาะ สาม ลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทีละเล็กน้อย งดของที่ซื้อเพราะโปรโมชั่น แต่ไม่ได้ใช้จริง สี่ ใช้ซองเงินสดหรือ envelope method แบ่งเงินสดใส่ซองตามหมวด เช่น อาหาร เดินทาง ความบันเทิง หมดซองเท่ากับ หยุดใช้ กรณีศึกษา
กรณี A คุณฝน อายุ สี่สิบสอง ปี รายได้ สามหมื่นห้าพัน บาท ก่อนหน้านี้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเดือนละ แปดพัน บาท กินหรู plus ช้อปปิ้ง หลังปรับลดเหลือ สามพัน บาท เงินที่เหลือ ห้าพัน บาท เอาไปโปะหนี้บัตรเครดิต ปิดหนี้ได้เร็วขึ้น สี่ ปี กรณี B ครอบครัวคุณชัย อายุ ห้าสิบ ปี รายได้ครอบครัวรวม เจ็ดหมื่น บาท มีหนี้บ้าน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท หลังทำบัญชีรายจ่าย พบว่ามีค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อน เช่น โทรศัพท์ plus อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจเกินจำเป็น ลดค่าใช้จ่ายรวมได้เดือนละ หกพัน บาท เท่ากับโปะบ้านแทน ปิดหนี้ได้ก่อนอายุ ห้าสิบแปด ปี
เพิ่มรายได้ในช่วงก่อนเกษียณ ทำไมต้องเพิ่มรายได้ในช่วงก่อนเกษียณ การควบคุมรายจ่ายช่วยให้มีเงินเหลือ แต่การเพิ่มรายได้จะช่วยเร่งการปลดหนี้และสร้างเงินออมได้เร็วยิ่งขึ้น ช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี ถือว่าเป็น Golden Time ของการเงิน เพราะยังมีแรงกาย แรงใจ และประสบการณ์มากพอที่จะหารายได้เสริม ทุก หนึ่ง บาทที่หาเพิ่มได้ ถ้านำไปโปะหนี้หรือออม จะทบต้นกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ในวันเกษียณ หลักคิด อย่ารอให้รายได้เพียงพอ แต่ให้ทำให้รายได้เพิ่มพอ ประเภทของการเพิ่มรายได้ รายได้จากทรัพย์สิน Asset Based Income ปล่อยเช่าบ้าน ห้องพักหรือที่ดิน ซื้อรถแล้วปล่อยเช่าขับ Grab Line Man ลงทุนในเครื่องจักรเล็กๆ ที่ให้เช่าได้ เช่น เครื่องเสียง เต็นท์ โต๊ะ เก้าอี้ รายได้จากการลงทุน Passive Income เงินปันผลจากหุ้น กองทุนรวม ดอกเบี้ยพันธบัตร ค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่ไม่ต้องลงแรงมาก เช่น ขายของผ่านระบบ Drop Shipping วิธีเริ่มต้นหารายได้เสริมแบบปลอดภัย เลือกสิ่งที่ถนัด เช่น คนชอบทำอาหาร ทำขนมขาย เริ่มจากเล็ก อย่าลงทุนก้อนใหญ่ทันที หารายได้ที่ไม่กระทบงานหลัก เพื่อไม่เสียสมดุลชีวิต เน้นกระแสเงินสดเร็ว เช่น งานที่ได้เงินเข้ามาเป็นประจำ กรณีศึกษา กรณี A คุณการอายุ ห้าสิบ ปี ทำขนมขายออนไลน์ รายได้เสริม เจ็ดพัน บาทต่อเดือน เอาเงินทั้งหมดไปโปะหนี้บ้าน ผลลัพธ์ปิดหนี้ได้เร็วขึ้น ห้า ปี กรณี B คุณลุงวิทยา อายุ ห้าสิบห้า ปี มีบ้านเก่าไม่ได้ใช้ ปล่อยเช่าเดือนละ สี่พัน บาท เอาเงินไปจ่ายหนี้รถให้หมดเร็วขึ้น ผลลัพธ์เมื่ออายุ หกสิบ ปี ปลอดหนี้ทั้งบ้านและรถ
สร้างนิสัยการออมและจ่ายหนี้พร้อมกัน
ทำไมต้องออมและจ่ายหนี้ไปพร้อมกัน หลายคนคิดว่า ต้องปลดหนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยออม ฟังดูดี แต่จริงๆ เสี่ยงมาก เพราะถ้าไม่มีเงินเก็บเลย ระหว่างทางเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น รถเสีย เจ็บป่วย คุณจะต้องก่อหนี้ใหม่ ดังนั้น แนวคิดที่ถูกต้องคือ ต้องออมเงินและจ่ายหนี้ไปพร้อมกัน แม้ออมเล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่มี คำพูดจำง่ายๆคือ หนี้ทำให้เราไม่เป็นอิสระ แต่เงินออมทำให้เราไม่กลับไปเป็นหนี้ซ้ำ วิธีออมแม้มีหนี้ หนึ่ง ออมแบบหักก่อนใช้ Pay yourself first ทุกครั้งที่เงินเดือนเข้า ให้หักเงินออมทันที เช่น สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่ค่อยใช้ ช่วยสร้างวินัยอัตโนมัติ สอง ออมฉุกเฉินเล็กๆก่อน ตั้งเป้า หนึ่งถึงสาม เดือนของค่าใช้จ่าย เพื่อกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด หลังจากนั้นค่อยเน้นจ่ายหนี้หนักๆ สาม ใช้บัญชีออมแยกต่างหาก อย่าเก็บเงินออมไว้ในบัญชีเดียวกับเงินใช้จ่าย แนะนำเปิดบัญชีเงินฝากปลอดภาษี หรือกองทุนตลาดเงิน กรณีศึกษา กรณี A คุณมุกอายุ สามสิบแปด ปี รายได้ สามหมื่น บาท หนี้บัตรเครดิต หนึ่งแสน บาท วางแผนแบบ ห้าสิบ ยี่สิบ สามสิบ ออม หกพัน บาทต่อเดือน ผลลัพธ์ สาม ปี มีเงินออม สองแสน บาท บวกปิดหนี้บัตรเครดิตหมด กรณี B ครอบครัวคุณเกียรติ อายุ สี่สิบห้า ปี รายได้ครอบครัว หกหมื่น บาท หนี้บ้าน หนึ่งล้านสองแสน บาท ทำบัญชีเงินออมฉุกเฉิน สามแสน บาทไว้ก่อน ทำให้ไม่ต้องกู้เพิ่มเมื่อมีเหตุจำเป็น จากนั้นเร่งโปะหนี้บ้าน ปิดได้เร็วขึ้น เจ็ด ปี ป้องกันการสร้างหนี้ใหม่ ทำไมต้องป้องกันการสร้างหนี้ใหม่ การปลดหนี้คือความพยายามที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคุณเผลอสร้างหนี้ใหม่อีก จะกลายเป็นวงจรไม่สิ้นสุด หนี้ใหม่ส่วนใหญ่เกิดจากการใช้จ่ายเกินตัว และการไม่มีเงินสำรอง ดังนั้น การป้องกันไม่ให้ก่อหนี้เพิ่ม คือกุญแจที่จะทำให้แผนเกษียณไร้หนี้สำเร็จจริง หลักคิดคือ ปลดหนี้สำคัญ แต่ไม่สร้างหนี้ใหม่สำคัญกว่า แหล่งกำเนิดหนี้ใหม่ที่ควรระวัง บัตรเครดิต ดอกเบี้ยสูง สิบแปดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ใช้ง่ายจนหลายคนจ่ายแค่ขั้นต่ำ สินเชื่อส่วนบุคคลหรือนอกระบบ ใช้กู้ฉุกเฉิน แต่ทำให้ดอกเบี้ยบานปลาย ผ่อนของฟุ่มเฟือย มือถือ รถคันใหม่ เครื่องใช้ไฟฟ้า ทั้งที่ยังใช้ของเดิมได้ ขาดกองทุนฉุกเฉิน เจ็บป่วย รถเสีย ตกงาน ไม่มีเงินสด ต้องกู้ วิธีป้องกันไม่ให้กลับไปติดหนี้ใหม่ หนึ่ง ใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติ ถ้าใช้บัตรเครดิตต้องจ่ายเต็มจำนวนทุกเดือน ถ้าควบคุมไม่ได้ ให้ยกเลิก หรือใช้บัตรเดบิตแทน สอง ซื้อของด้วยเงินสดเท่านั้น โดยเฉพาะของที่ไม่จำเป็น ถ้าไม่มีเงินสด อย่าซื้อ เทคนิคคือ ถามตัวเอง สาม ข้อก่อนซื้อ หนึ่ง จำเป็นจริงไหม สอง ใช้คุ้มเกิน หนึ่ง ปีไหม สาม ซื้อแล้วกระทบแผนเกษียณหรือไม่ กรณีศึกษา กรณี เอ คุณนัทอายุ สี่สิบ ปี ปลดหนี้บัตรเครดิตสำเร็จใน สาม ปี แต่เผลอซื้อรถใหม่ ผ่อน หก ปี เพราะคิดว่ารางวัลชีวิต สุดท้ายกลับไปติดหนี้ก้อนใหม่ เกษียณช้าลงอีก กรณี B คุณดาวอายุ สี่สิบห้า ปี ตั้งกองทุนฉุกเฉิน สองแสน บาทไว้ ตอนแม่ป่วยกระทันหัน ก็ใช้เงินก้อนนี้จ่ายค่ารักษา ผลลัพธ์ ไม่ต้องกู้ ไม่ต้องสร้างหนี้ใหม่
วางแผนชีวิตหลังปลดหนี้ ทำไมการวางแผนหลังปลดหนี้ถึงสำคัญ หลายคนโฟกัสแต่การปลดหนี้ แต่พอหนี้หมดจริงๆ กลับใช้ชีวิตเพลิน จนสุดท้ายเงินหมดหรือสร้างหนี้ใหม่ การวางแผนชีวิตหลังปลดหนี้ คือการกำหนดทิศทางว่า เงินที่เหลือทั้งหมด จะใช้ ออม ลงทุน และใช้ชีวิตอย่างไรให้คุ้มค่า ถ้าไม่มีแผน เงินก็จะไหลออกตามอารมณ์ ไม่ต่างจากตอนเป็นหนี้ หลักคิด ปลดหนี้เท่ากับอิสระ วางแผนหลังปลดหนี้เท่ากับความมั่นคง ขั้นตอนการวางแผนชีวิตหลังปลดหนี้ หนึ่ง คำนวณค่าใช้จ่ายประจำหลังเกษียณ อาหาร ค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทาง ค่าน้ำไฟ สอง กำหนดแหล่งรายได้หลังเกษียณ เงินบำนาญ เงินออมหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สาม สร้างเป้าหมายใหม่หลังปลดหนี้ เป้าหมายสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เป้าหมายครอบครัว มีเวลาให้ลูกหลาน กรณีศึกษา กรณี เอ คุณวิไลอายุ หกสิบ ปี ปลดหนี้บ้านสำเร็จตอนอายุ ห้าสิบแปด เงินบำนาญ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน เงินเก็บ หนึ่งจุดห้า ล้าน ลงทุนในพันธบัตรและกองทุนปันผล รายได้รวมหลังเกษียณ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ใช้ชีวิตเรียบง่าย มีเงินพอใช้
กรณี B คุณมนัสอายุ หกสิบสอง ปลดหนี้ตอนอายุ หกสิบ ไม่มีแผน ใช้เงินเก็บไปเที่ยวต่างประเทศ สอง ปีติด ผลลัพธ์ เงินเก็บหมดเร็ว ต้องกลับไปทำงานพาร์ทไทม์แม้อายุเกิน หกสิบ เคสแรงบันดาลใจ ทำไมเราต้องมีแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง แผนการเงินเป็นเรื่องระยะยาวบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยหรือท้อ เรื่องราวของคนที่เคยเป็นหนี้ แต่ปลดหนี้ได้ก่อนเกษียณ จะทำให้เราเห็นว่ามันทำได้จริง ไม่ว่าหนี้จะใหญ่แค่ไหน ถ้ามีแผนและมีวินัย เราก็เปลี่ยนชีวิตได้ หลักคิด ปลดหนี้เท่ากับอิสระ วางแผนหลังปลดหนี้เท่ากับความมั่นคง เรื่องราวตัวอย่าง เคสที่ หนึ่ง ลุงประเสริฐปิดหนี้บ้านก่อนวัยเกษียณ ตอนอายุ สี่สิบ มีหนี้บ้าน สอง ล้าน รายได้ครอบครัวเฉลี่ย หกหมื่น บาทต่อเดือน ใช้เทคนิคโปะหนี้เพิ่มทุกเดือน บวกรายได้เสริมจากการทำสวนผลไม้ ปิดหนี้บ้านได้ตอนอายุ ห้าสิบหก เกษียณตอน หกสิบ แบบไร้หนี้ วันนี้บำนาญ สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนก็พอใช้ เพราะไม่ต้องเสียไปกับการผ่อนบ้าน บทเรียน ไม่ต้องรอมีเงินเยอะ เพียงแต่โปะเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอก็สร้างผลลัพธ์มหาศาล เคสที่ สอง ป้าสมใจ จากหนี้บัตรเครดิต สามแสน บาท จนเกษียณสบาย สมัยทำงานในห้าง ใช้บัตรเครดิตซื้อของฟุ่มเฟือย จนเป็นหนี้ สามแสน บาท เครียดมาก แต่ตัดสินใจใช้ Debt Avalanche Method หยุดใช้บัตรเครดิตเด็ดขาด บวกทำรายได้เสริมขายของออนไลน์ ใช้เวลา หก ปี ปิดหนี้หมดก่อนอายุ ห้าสิบห้า ตอนนี้อายุ หกสิบสาม เกษียณแบบไม่มีหนี้ อยู่บ้านกับครอบครัว มีเงินเก็บเล็กน้อย แต่เพียงพอ บทเรียน หนี้บัตรเครดิตดอกสูง ถ้าตัดใจหยุดใช้แล้วจ่ายให้เกินขั้นต่ำก็ยังไงก็ปิดได้ เคสที่ สาม ครอบครัวคุณเกรียง เกษียณพร้อมเงินออม รายได้ครอบครัว หนึ่งแสน บาทต่อเดือน แต่มีหนี้บ้าน สองจุดห้า ล้าน ตัดสินใจทำบัญชีครอบครัวพบว่า มีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ลดค่าใช้จ่ายเหลือ ห้าพัน บาท บวกรายได้เสริมจากการให้เช่าห้อง เอาไปโปะหนี้ ปิดหนี้ได้ใน สิบสอง ปี แทนที่จะเป็น ยี่สิบห้า ปี เกษียณอายุ หกสิบ แบบมีบ้านเป็นของตัวเอง และมีเงินลงทุนต่อเนื่อง บทเรียน การจัดการรายจ่ายสำคัญไม่แพ้การเพิ่มรายได้
เคสที่ สี่ คุณเพชร จากหนี้นอกระบบเป็นคนไร้หนี้ ตอนอายุ สามสิบห้า ติดหนี้นอกระบบกว่า สองแสน บาท ดอกโหด สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน เสี่ยงมากที่จะล้มละลาย แต่เลือกขอความช่วยเหลือ รีไฟแนนซ์เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ หางานเสริมวันหยุด ทำ Delivery บวกขายของตลาดนัด ใช้เวลา สี่ ปีปิดหนี้นอกระบบได้หมด คำว่าอิสระคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง มีแผนเกษียณแบบเรียบง่าย ไม่มีหนี้ สิ่งที่ทุกเคสมีเหมือนกัน กล้ายอมรับความจริง คือรู้ตัวเลขหนี้ทั้งหมด ไม่ปล่อยหนี้โต คือจ่ายมากกว่าขั้นต่ำทุกครั้ง มีรายได้เสริม ไม่พึ่งเงินเดือนอย่างเดียว มีวินัยต่อเนื่อง ทำเล็กๆ แต่ทำทุกเดือน สุดท้ายนี้ อยากให้คุณลองถามตัวเองดูครับว่า วันที่คุณเกษียณ คุณอยากมีชีวิตแบบไหน มีอิสระนั่งจิบกาแฟเช้าอย่างสงบในบ้านที่เป็นของคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือต้องออกไปหางานเสริม ทั้งที่สุขภาพไม่แข็งแรง เพราะยังมีหนี้ค้างอยู่ ความจริงก็คือ การเกษียณแบบไร้หนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่เป็นผลจากการวางแผนและการลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือแม้แต่ ห้าสิบ ปี ยังไม่สายที่จะเริ่ม ถ้าคุณอยากให้วันเกษียณของคุณ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสงบ เริ่มต้นวันนี้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกเคล็ดลับการเงิน และการใช้ชีวิตที่จะช่วยให้คุณก้าวสู่เกษียณไร้หนี้อย่างแท้จริง เพราะเป้าหมายสุดท้ายของเราทุกคน ไม่ใช่การทำงานหาเงิน แต่คือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระและความสุข